สบายดีทุกคนเนาะยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องแก้ IT Support นะวันนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนํวิธีการเปิด Hotspot Wi-Fi อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าการเสื่อม Wi-Fi เนะเพราะว่ามีน้องนึงเพิ่อ,อ่อยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเสือ่อม Wi-Fi การเห็ดเกี่ยวกับ Wi-Fi นี่นะนะสําหรับ Wi-Fi มันกเ็เฮ็ดได้หลายอย่างซึ่งว่าเสามารถแຈກ Wi-Fi Hotspot คือตัวอ,อ,อย่างวเสืອออร์ห้องตัวอย,ยางเนเป็น Wi-Fi ขาสามา อัดแชร์ Wi-Fi ออกจากคอมของไปต่อได้อีกตืมเนาะกับวิธีการได้ทํามาเฮ็ดนํากันเนาะกับวิธีการเชื่มอิเทอร์น็ตเสียมเน็ตเสียม Wi-Fi เม่บ่ได้ยากอีหยังก่อนนี้ทํมาเสียม Wi-Fi ก่อนซะ การเสืไไ่อม Wi-Fi การบริยาตเนาะกด Start ทพวกตัวบแล้วก็ให้เลือ่อนลูกซ่อนลงมาเนาะตอนนี้เรามีอนินเทอร์เน็ตเนาะแต่ว่า <Never S 1> เาพอ <to. S 1> ดี disconnect นา Dis นะ Sec ured. Sec ured. และ้วตอนนี้ตัวนี้เราอธิบายเอาะไรซะเนะาะวิธีก็คือเร <Use> าก,กด Start ทพวกตัวบแล้วก็เลือ่อนลูกซ่อนลงมาหาอินเทอร์เน็ตเนานะ มันจะว่าโน่คอนเนคบ่สิแสดงว่าอินเทอร์เน็ตเฮาบ่มีคอนแเนอินเทอร์เน็ตแอคเซสแมนเฮามีอินเทอร์เน็ตเนาะหลังจากเฮาเอนเตอร์บนนี้แล้วก็แทบไป Wi-Fi มันแน่ใจว่ามันเปิดบ่เฮาก็ขอสเปิดบ้างเขาก็เปิดเนาะมันจะมีลิสต์แล้วเฮาก็เลื่อนไปหาชื่อตัวที่เฮาอยากเสื่อมเฮาก็เอนเตอร์เนาะมันจะขึ้นให้ใส่พาสเวิร์ดเฮาก็พิมพ์พาสเวิร์ดแล้วก็แทบไปหาเน็กแล้วมันจะถามว่า yes เฮาก็ตอบ yes เนาะแล้วมันจะมีคําสั่งตัวนึงอีกว่าเออออโตเมติกหรือว่าอันให้เื่ออม Wi-Fi ะน ออโตเวลาเฮองอันเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้เฮาก็สสมารถติกเอาได้เนาะการตัวนี้มันเป็นส่วนพักส่วนของการเชื่อมไวไฟเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาจะมาแนะนําวิธีการสร้างฮอสปอตไวไฟเนาะก็คือเฮาจะเอาเน็ตที่เฮาเชื่อมอยู่ในคอมเฮาโดยที่เฮาบ่ฮูู้รหัสกับเจ้าแต่ว่าเฮาากแจกให้โทรศัพท์เฮาใส้เฮาสมารถเใ็้ได้เนาะการวิธีก็เข้าไปตั้งค่าเนาะกดสตาร์ทพวกตัวไอสติ้ง t ติ้งแล้วก็แทบไปหา แทบบ้านหนึ่งเนามวรแทบไปหาแล้วก็เลือกลูกซ่อนมาหา network and internet แล้วก็ enter วันนี้แล้วก็แทบไปบ้านหนึ่ง้อน่งองจริงแทบก็คือเขาเข้า setting ของ windows สอนลั์มันจะอยู่ซ่องคนหาคันเอาแทบมันจึงไปหา list เขาจึงสามารถเลือลูกซ่อนสายวดลง เป็นเทิงหลงลุมได้เนาะก็เลื่อนลงมาหานี่เนาะโมโบฮอสปอนนะมัน่าคือโทรศัพท์มาเลยเนาะโมโบฮอสปอ t เขาก็เอนเตอรวันึงแล้วเขาก็แทบไปแทบไปหาคำว่า Edit เนาะ Edit นี่แม่เขาจะใส่ซือใส่พาสเวิร์ดของเราเนาะ Edit ทเาเอนเตแล้วเขาก็พิมพ์ซื้อใส่ เขาเลือกเขาก็พิมพ์ซื้อใส่ตัวอย่างว่าวงดาราตัวอย่างเนาะวงดาราใช่เนาะแล้วก็รหัสรหัสนี้ก็อย่างน้อยมันแปดตัวเขาก็พิมพ์ใส่เลยเนาะเขาอยากพิมพ์อย่างส่ก็พิมพ์ใสใ่เลยเนาะตัวอย่างของไส่กาก e e. ตัวอย่างเนาะนี่เนาะแล้วก็แล้วก็ไปหาเซฟแล้วก็ได้เลยเนาะเขาก็ปิดออกเลยคันเขาอยากเปิดให้มูเขาก็มาเปิดอยู่บอนตัวเปิดปิดไวไฟนี่แหละเนาะ อา Start บ B, ัตตอรีแล้วก็เริ่มลูกซ้อนรมาณน,น,นี้นี่เสียม Huawei ในอยู่ตัวอย่างนี้เนาะ <Network connection. S 1> เอา Enter เข้าตัวนี้และลองแท็บไป <parties> มันจะมีสามถูกเปิดเนาะเซนว่าเปิดไวไฟตัวนึงเปิดโหมดการบินตัวนึงแล้วก็มีเปิด hotspot เน,ะนเาะลองแทบไปมึงมันจะมีบ่นี่ไวไฟ p r i s ก็ wi Fi, แสดงว่ายัางเปิดเนาะไวไฟเข้าไปเปโหมดอะ wi ตัวนั้นเป็นเปื่อนโมดเครื่องบินนะนะฮาบริ <Mobile S 1> เปิดตัวนั้นแล้วมันจะมี mobile mobile นี่โม l e h ฮอสปอต not pressed นี่คันเฮาวยากเปิดให้มหมหฮากับเกาะคอสเปีดบ้านเนาะนี่ตอนนี้เขาเชื่อมอนะินเทอร์เน็ตหมเฮาเนาะเป็น Huawei นี่อ่าโดยที่ว่าเขาเชื่อมไว้ด้วยเฮาบ่ร์ไอเปรหัสก,กับเจ้าแต่ว่าเขาอยกใส่ตัวนี้ใส่กับโทรศัพท์เนี่ยนะเขาก็สามารถแจกแบบนี้ เอาเอาโทรศัพท์เอาไปเข้าจะเห็นนตัว Wi-Fi ของสร้างมกี่กับรหัสเลยเฮาก็สามารถเสื่มแลวก็ใส่ไเลยะตัวนี้ก็หมอแก้หลายๆอย่างที่เฮาเห็ดนตัวอย่างถ้าว่าเฮาอยู่ในห้องการเดียวกันเฮาอยากเสื่มอ่าคอมพิวเอร์ให้หลายๆหน่วยเากสามารถแชร์ๆให้กันไดกคือกันแล้วก็อีกอย่างนึงมแนะนํากันใชอยู่โทรศัพท์ะแต่ตันโทรศัพท์เป็นคลิปหน้าะ เอาโทรศัพท์แนวใดก็คือเวลาคอมเ้าใช้อินเทอร์เน็ตบ่ได้ตัวอย่างว่ามันบส่สามารถเชื่อมไวไฟได้สิในหเอาแล้ใช้อินเทอร์เน็ตจังใดใช่เนาสามารถเอาโทรศัพท์มาเอาสายซากมาเสียบแล้วเขาก็ไปตั้งค่าอยู่โทรศัพท์แล้วให้คอมลิ้นอินเทอร์เน็ตได้อย่างประมาณนี้เนาะคิดว่าจะเอามาเข้าอยู่ในคลิปเดียวกันแต่มันบท่ทันก็เอาไว้เป็นโอกาสหน้าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามคือเขาเนาะ